Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะฮะ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย MG นะครับนั่นก็คือ MG ES5 นะครับ รถยนต์ crossover ไฟฟ้าใหม่นะครับผมที่ชาร์จไฟเต็มนะครับ วิ่งได้ไกลถึง 525 กิโลเมตร ว่าที่น้องใหม่นะครับผมที่จะเข้ามาแทนที่ MG ZS นั่นเองนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป MG นะครับ เป็นแบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำจากประเทศอังกฤษและก็จีนนะฮะ ได้เผยโฉมแรกของ All New MG ES5 2025 นะฮะ รถยนต์ไฟฟ้าใหม่นะฮะ ที่มาในรูปแบบ SUV crossover ที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับผมสำหรับครอบครัว โดยคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะฮะในปลายปีนี้และมีความเป็นไปได้สูงมากนะฮะที่จะเข้ามาทำตลาดแทนที่ MG ZS EV ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับสำหรับ MG ES5 นะฮะจะมาพร้อมกับงานออกแบบใหม่นะฮะผมที่เน้นความโฉบเฉี่ยว โดยจะเน้นเจาะในกลุ่มลูกค้าวัยหนุ่มสาวนะครับผมแล้วก็วัยทำงาน รวมไปถึงกลุ่มลูกค้านะครับผมที่กำลังเริ่มที่จะสร้างครอบครัว ตัวรถนะครับผมมาในรูปแบบ SUV crossover ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดสำหรับ MG ES5 นะฮะจะเป็นการเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะจากเดิมครั้งแรกทาง MG นะครับผมตั้งชื่อว่า S5 ก่อนจะเปลี่ยนเป็น ES5 ในด้านงานออกแบบดีไซน์ด้านหน้านะฮะจะมาในแบบปิดทึบนะครับผมซึ่งเป็นแบบฉบับตามรถไฟฟ้าในยุคปัจจุบัน ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้าแบบแยกส่วน 2 ชั้น ด้านบนนะผมจะเป็นไฟ DRL LED นะฮะที่เป็นกรอบทรงเรียวยาว โดยมีชุดไฟ LED นะครับผมวางเรียงต่อกัน 3 ดวง ขณะที่ชุดไฟส่องสว่างนะฮะจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคางหมูด้านล่างถัดลงมา โดยจะมีช่องดักอากาศนะครับผมเชื่อมต่ออยู่ที่ด้านล่าง นอกจากนั้นนะฮะยังมาพร้อมกับช่องดักอากาศคู่ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง เติมความสปอร์ตและความดุดันนะครับผมด้วยชุด part แต่งสีดำรอบตัวนะฮะที่ชายด้านล่าง เส้นสายด้านข้างของตัวถังนะฮะจะมีเส้นนำสายตานะฮะที่ลากยาวตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า ลากยาวไปจนถึงชุดไฟท้าย พร้อมตกแต่งชายประตูด้านข้างนะผมด้วยแถบสีโครเมียม ขณะที่มือเปิดประตูนะฮะจะมาในรูปแบบปกตินะครับผมที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับฝาครอบกระจกมองข้างนะฮะที่เป็นแบบสีดำนะฮะมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวในตัว เสริมความหรูหราของขอบหน้าต่างบานข้างนะฮะด้วยคิ้วโครเมียมนะฮะที่ลากยาวตั้งแต่เสา A นะครับเลาะไปตามขอบหน้าต่างนะครับผมไปจนถึงเสา C ด้านท้าย โดยชุดล้อนะครับผมจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะฮะที่มีขนาดล้อให้เลือกตั้งแต่ 17 และ 18 นิ้ว ขณะที่ด้านบนหลังคานะครับผมยังมาพร้อมกับแร็คหลังคานะฮะที่เป็นแบบโครเมียม เพื่อเสริมลุคนะฮะให้รถเป็นสไตล์ crossover พร้อมกับรองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ด้านท้ายนะฮะจะมาพร้อมกับชุดไฟท้ายทรงตัว Y ที่วางพาดยาวเต็มพื้นที่ด้านหลัง โดยมีตาโลโก้ของ MG นะครับผมคั่นไว้ตรงกลางหน้าขนาดของมิติตัวรถนะฮะจะมีความยาวอยู่ที่ 4,476 มิลลิเมตร กว้าง 1,849 มิลลิเมตร สูง 1,621 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,730 มิลลิเมตร รองรับน้ำหนักบรรทุกนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 1,685 ถึง 1,740 กิโลกรัมนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะตัวรถเนี่ยยังมีวงเลี้ยวนะผมที่แคบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย และความคล่องตัวในการขับขี่ อีกทั้งนะผมยังมีจุดสูงถ่วงที่ต่ำเป็นพิเศษ ภายในห้องโดยสารนะผมออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายนะครับผมแต่มีความหรูหรา พร้อมกับออกแบบให้มีพื้นที่กว้างนะฮะ โดยทาง MG เผยว่านะครับมีพื้นที่ใช้งานนะครับผมมากถึง 4.24 ตารางเมตร ด้านแผงแดชบอร์ดนะฮะได้รับการติดตั้งหน้าจอแสดงผลข้อมูลแบบดิจิตอลนะฮะที่ถูกฝังไว้บนคอนโซลหน้า มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape นะครับผมที่วางอยู่ด้านหน้า นอกจากนี้นะผมยังมีหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสแบบลอยตัวมาให้ด้วยนะครับ โดยขนาดหน้าจอต่างๆนะผมยังไม่มีข้อมูลออกมา แต่คาดว่านะผมหน้าจอน่าจะไม่ต่ำกว่า 12.9 นิ้วนะครับ ขณะที่คอนโซลกลางนะฮะออกแบบไม่ให้มีลักษณะที่ยาว เชื่อมต่อติดกับคอนโซลหน้า จากภาพที่เปิดเผยออกมานะฮะจะเห็นได้ว่าจะมีแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายถึง 2 ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้ว 2 ช่อง ส่วนชุดเปลี่ยนเกียร์นะฮะจะเป็นแบบก้านนะครับผมที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัย ด้านตัวเบาะนะครับผมจะมีทั้งแบบที่เป็นวัสดุผ้าแบบ two-tone นะครับผมแล้วก็วัสดุหนัง โดยมีให้เลือก 2 เฉดสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเบจนะครับผมแล้วก็สีโทนดำ มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบ 2 ชั้นนะผมที่กว้างขวางนะครับเกือบเต็มพื้นที่ของหลังคารถ MG ES5 นะครับจะถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมไฟฟ้าเนบูล่าของทาง SAIC นะฮะจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมถูกเผยออกมานั้น ตัวรถนะฮะจะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวนะครับผมที่วางอยู่ที่ล้อคู่หลัง ให้กำลัง 125 กิโลวัตต์หรือ 168 แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ โดยทาง MG เผยว่านะฮะตัวรถเนี่ยจะมีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมอยู่ที่ 8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง MG S5 นะครับผมจะจับคู่กับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับที่ทาง MG เคลมว่าจะมีความบางที่สุดในโลกนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดยมีความบางอยู่เพียง 110 มิลลิเมตร มีความจุให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ 49.7 กิโลวัตต์อาวและ 62.2 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มนะครับผมวิ่งระยะทางสูงสุดอยู่ที่ 425 กิโลเมตร 515 กิโลเมตร และ 525 กิโลเมตรนะฮะตามมาตรฐาน CLTC โดยตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับช่วงล่างแบบอิสระ 5 Link นะฮะสำหรับ MG ES5 นะฮะจะได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะฮะในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาแทนที่ MG ZS EV นะครับและจะเข้ามาเป็นรุ่นน้องของ MG4 นะครับผมที่เป็นรถแฮชแบ็กที่ขับเคลื่อนล้อหลัง โดยราคานะครับผมที่คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในสื่อประเทศจีนนะครับ คาดการไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ 4.6 แสนถึง 7 แสนบาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมของ MG ES5 นะครับคอสไฟฟ้าใหม่นะครับผมจากค่าย MG สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมจะเข้าไทยไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย